สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Summoners War Lost Centuria นะครับ ในคลิปลอง World Tournament กันสักรอบ 2 รอบนะ กฎกติกาของ World Tournament นะฮะ ก็คือชนะได้ไม่จำกัดแต่แพ้ได้แค่ 5 ครั้งนะครับ ในหน้าที่นี้ก็มีคนชนะไปแล้วตั้ง 41 ครั้งนะ ของผมนี่เพิ่งชนะ 2 เองนะ ลองมาดูกัน ทีมที่ผมจัดไว้ก็ตามนี้นะ พอเข้าไปเสร็จแล้วนะครับเขาจะให้เลือกแบนตัวละครได้ 2 ตัวเจอคนไทยด้วย เลือกแบนนะครับ มีเวลา 30 วินาที ตัวไหนดี น่ากลัวทั้งนั้นเลยนะ เอาเปียเคก่อน แล้วก็พาลาดินแล้วกันนะฮะ โอ้เขาแบนอนุบิสผมนะครับ ตอนนี้ก็จะต้องใช้ตัวใหม่เข้าไปอีก 2 ตัวนะครับ ผมโดนแบนไป 2 ตัวเหมือนกัน เอาผัวไฟแล้วกัน แล้วก็ฟินิก เล่นทีมพิษไปเลย น่าจะไหว โอเค ลองดู เรียบร้อยนะครับ เขาใส่ฮาวนะครับ กับอัศวินเวทมนต์เข้ามา <laughs> เอาหมดเวลาพอดีมาแล้วนะครับ แน่นอนนะครับ ผมจะเล่นเกมเคาน์เตอร์ รอเขากดก่อน ตัวแรกของเขานะครับ เป็นผีเสื้อ โอ้เพิ่มไม้แทงไปก่อน โอ้ยหนึ่งไปแล้วครับ ยังครับผมใจเย็น เราต้อง late game ครับไม่ทัน โดนเขากลางโลกก่อนนะ โอ้ย ล่วงไป2แน่ผม โอ้ยยังเหลืออีกจิกนึง เอาละครับล่วง2ละ โอ้เขาจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะ โอเคตามผมบ้าง ลุย ใช้บอลเปิดก่อนครับ เขาใส่ skill กลับเข้ามาไม่ทันเคาน์เตอร์แฮะ เขาเอาผมลงตัวนึงเลย โอเค ตอนนี้เขาได้เปรียบอยู่นะ1ตัว รอกัดก็โอ้ไม่ใช่ใช้ โอเคฟินิกทันอยู่ ต่อด้วยหัวเลยครับ โดนเขาเคาน์เตอร์ครับ คือผมได้เวทสะท้อนแล้วผมจัด สตันด้วยเลย แล้วต่อ มาหน้าหมดครับ ยังอยู่ยังได้อยู่ยังอยู่ โอ้ย นิกต่อครับผมต้องโดนกดดันให้เล่นทีมพิษนะตอนนี้ เพราะว่าอนุบิสผมไม่อยู่ละ เสียเปรียบมากเลยครับผมเสียเปรียบไป3ตัวเลย เขาโยนพิษมาผมโยนกลับเลยทันที เอาซี่เอาซี่ ยังครับผมโยนกลับ ปึ๊ก ดูเขาจะได้เปรียบนะฮะ ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอม จับพิษเป็น1ตอก โอเคผมรู้สึกว่าผมได้เปรียบนะครับจับพิษต่อเลย นั่นไง ในเวลานี้คงใช้การกันหมดแล้วนะเอายังมี เอาผมไปบ้าง ป้องกันครับอิมูนหมดเลย เพิ่มเป็นแท็กด้วย บอลครับซัดเลย เรียบร้อยครับ ตามด้วยผัวไฟครับ เอาบอลครับต่อ เคาน์เตอร์พอดีเลย ยังชนะอยู่นะครับท้ายเกม ถือว่าฟุกนะครับยังฟุกใช้ได้อยู่ โอเคลองเล่นกันอีกสักรอบหนึ่ง เอาละครับผมได้ดาวมา7ดวงแล้วมา ลองต่อกันอีกรอบหนึ่ง คราวนี้จะได้สู้กับประเทศอะไร นานจัง13 14วิแล้ว มาแล้วครับโอ้ญี่ปุ่นครับผม โอ้ทีมเขาอีฟรีตอันดูบิส โอ้โหมี ฮาร์ปี้ซึ่งเป็นไอ้ นี่สีม่วงเลยนะครับผมต้องเอาฮาร์ปี้ออก โอเคฮาร์ปี้กับอนูบิสครับ โอ้อนูบิสกับ ชาญผมโดนออกทั้งคู่อีกแล้ว จะใช้แส้ไฟแทนนะครับ อีกตัวหนึ่ง อะไรดีวะผัว โอเคเอาผัวไว้กันนะฮะตอนสุดท้ายแล้วกันไม่มีตัวอื่นแล้วมั้ย เขาใส่ตัวอะไร เขาใส่เป็นหัวหอมไฟมานะครับแล้วก็อัศวินเวทมนต์นะครับ เล่นสาย ทะลุเดฟนะครับไม่สนเดฟ หัวหอมไฟสีเขียว ดูสิว่าจะไหวไหม โอ้แรงเข้า 2,187 นะครับถ้วยรางวัลเขานะ ต่อลองดู ตัวแรกของเขาเป็นหมีนะครับ พลังสูสีกันสูสีกัน ตายคู่ครับ เหลือ7ตัวเท่ากันแล้วตอนนี้ ดูผมจะได้เปรียบอยู่นิดนึงนะครับจากค่าพลังที่ลดลง เขาจะไม่ทำอะไรอ้าวเขากดแล้วครับเอาผมกดบ้าง ยังไม่ทันได้ใช้ skill ครับ ยังไม่มี damage ครับ เขาเอาบ้างแล้วครับผมก็เอาผมก็จัดต่อเอ้ย ใช้ได้ครับใช้ได้ ต่อไปผมต้องใช้แส้แล้วครับ ได้อยู่ครับดูดมาหน้าเข้ามา3เม็ด4เม็ดนะครับ ต่อไป buff ก่อน buff ก่อน อุ้ยล่วงครับ stun ไม่ติดครับ ไงต่อผมรอมาหน้าขึ้นก่อนครับ กด โพไซดอน ลด speed ครับ นะฮะต่อไปก็เขาเป็นฮาปูนะฮะกับโพไซดอนผม โพไซดอนล่วงครับ บอลเปิดแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้ผมได้เปรียบอยู่1ตัวนะครับ เขาเป็นสายเคาน์เตอร์เหมือนกันนะเท่าที่ดูเขาไม่ยอมกดก่อนนะครับ ตอนนี้ดูผมจะได้เปรียบผมก็รอทีหลังดีกว่าอ้าวใช้เวทครับฮิวเหรอโอ้โหทันอยู่ครับ เปลี่ยนเป็น damage เป็นฮิวเลือดนะฮะอ๋อจากจุดนี้โจมตีเขาไม่ได้ครับ จะเป็นการดูดเลือดให้เขา ต้อง กดเรียบร้อยครับเวทหมดแล้ว เวทนี้ใช้ได้แป๊บเดียวนะครับ บอลตามไป stun ไหม stun ที่หัวหอมนะครับแซ่ต่อเลยตบ โอเคเดือดมาหน้าเข้ามาตอนนี้มาหน้าเขาแทบจะคงจะมีน้อยนะฮะ บอลต่อครับ ความจริงก็โอ้โหฮิวเหรอไม่ทันครับ ไป เหลือตัวเดียวแล้วครับ โอ้อมตะครับตีไปไม่มีประโยชน์อีกแล้วนะครับ ต้องปล่อยเขาตีไป ถ้าทีมนี้ก็ชนะนะครับแต่ว่าเราต้องไม่ประมาทครับ นี่ แซ่ต่อครับ โอเคเลย เรียบร้อยนะครับ เกมของWorld Tournament ก็เป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราลองไปรับรางวัลกันดูนะฮะ ตอนนี้ผม ได้เพชรนะครับ ชนะ 4 ครั้งก็ได้เพชรมา 3,000 เม็ดนะ เรียบร้อยนะครับ ระบบการเล่นของ World Tournament ก็ประมาณนี้ก็สุ่มผู้เล่นจากทั่วโลกเลยนะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย